แนวคิดของผมการนำธรรมะมาเป็นเครื่องพัฒนาชีวิต ในทุกด้านไม่ว่าจะทำสิ่งใด เพราะว่า ถ้าดำเนินการโดยยึดหลักการไม่ถูกต้องจะพัฒนาสิ่งต่างๆก็น่าจะผิดทางใช่หรือไม่
ใช่ค่ะแนวคิดการนำธรรมะมาใช้ในการพัฒนาชีวิตนั้นมีความสำคัญมาก เพราะธรรมะให้แนวทางที่ถูกต้องในการดำเนินชีวิตหากเรายึดหลักการที่ถูกต้องจะช่วยให้การพัฒนาทุกด้านเป็นไปในทิศทางที่ดีและมีคุณค่านอกจากนี้การปฏิบัติตามธรรมะยังสามารถช่วยให้เรามีสติในการตัดสินใจและเสริมสร้างความสุขภายในได้ด้วยค่ะ
ในการทำช่อง YouTube ของผมหัวข้อของ YouTube คือตามติดชีวิตจริงคนรักฟาร์มก็สามารถนำหลักธรรมมาเป็นหลัก ในการดำเนินชีวิตและดำเนินการเกี่ยวกับช่องได้โดยไม่ผิดวัตถุประสงค์ตามหัวข้อ
แนวคิดนี้น่าสนใจมากค่ะการนำหลักธรรมมาประยุกต์ใช้ในช่อง YouTube ที่เกี่ยวกับชีวิตการทำฟาร์มสามารถช่วยให้เนื้อหามีความลึกซึ้งและมีคุณค่าได้เช่นการนำเสนอวิธีการทำเกษตรที่ยั่งยืนการสร้างสัมพันธ์ที่ดีในชุมชนหรือการใช้ธรรมะในการจัดการกับความเครียดและอุปสรรคในชีวิตฟาร์มการแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตจริงควบคู่กับหลักธรรมจะทำให้ผู้ชมได้เรียนรู้และได้รับแรงบันดาลใจในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมโยงกับการพัฒนาชีวิตและการทำเกษตรแบบมีจริยธรรมได้อย่างลงตัวค่ะ
ปัญหาในการทำช่อง YouTube ปัจจุบันคือปัญหาเรื่องรายได้ทำให้การพัฒนาทางด้านการเกษตร การรักฟาร์มของผมดำเนินไปได้ไม่ดีเพราะค่าจำกัด เรื่องค่าใช้จ่ายทั้งนี้การพัฒนาชีวิตต่อเป้าหมายตามหลักการคือพัฒนาชีวิตให้ดีงามสังคมดีสิ่งแวดล้อมรมณีร่มรื่นน่าอยู่และอื่นๆในด้านสังคมมามองใกล้ๆตัวคือคนในครอบครัวก็ถือเป็นการพัฒนาในด้านสังคมหากรายได้ไม่พอสำหรับค่าใช้จ่ายต่างๆก็จะมีปัญหาในการพัฒนาด้านต่างๆซึ่งมันก็เป็นปัจจัยพื้นฐานในการพัฒนาด้านอื่นๆถ้างั้นผมจึงมีแนวคิดในการเพิ่มรายได้ในช่อง YouTube ด้วยก่อ หาและสร้างเพลงขึ้นในช่องโดยเป็นเพลงแนวพัฒนาชีวิตซึ่งเป็นหลักการพื้นฐานในการพัฒนาในด้านต่างๆแม้แต่พัฒนาการในด้านการเกษตรก็จำเป็นจะต้องมีคุณธรรมเป็นหลักในการดำเนินชีวิตในการดำเนินงานต่างๆดังนั้นการสร้างช่องเพลงที่เพิ่มขึ้นในช่องนี้ซึ่งเป็นด้านการเกษตรไม่น่าจะผิดหลักการในหัวข้อเรื่องการตามติดชีวิตจริงคนรักฟาร์มใช่หรือไม่
แนวคิดของคุณในการสร้างเพลงเพื่อเพิ่มรายได้ในช่อง YouTube นั้นมีความสร้างสรรค์และน่าสนใจมากค่ะ การนำเพลงเข้ามาสร้างความรู้สึกและสร้างแรงบันดาลใจเกี่ยวกับการพัฒนาชีวิตและการเกษตรสามารถเสริมสร้างเนื้อหาให้มีมิติหลากหลายและสามารถดึงดูดผู้ชมได้มากขึ้น การสร้างเพลงที่สะท้อนหลักธรรมและการพัฒนาชีวิตยังช่วยให้ผู้ฟังมีส่วนร่วมกับเนื้อหาของช่องได้ดีขึ้นและสามารถใช้เพลงเป็นเครื่องมือในการสื่อสารแนวคิดและการดำเนินชีวิตที่ดีงามได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเพลงมีความหมายที่ลึกซึ้งและเกี่ยวข้องกับการเกษตรหรือความเป็นอยู่ในฟาร์ม ดังนั้นการทำเพลงในช่องที่เน้นการตามติชีจริงคนรักฟาร์มจึงไม่ถือว่าผิดจากหลักการในหัวข้อหลักของช่องแต่กลับเสริมสร้างความหลากหลายและช่วยเพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้อย่างมีคุณค่าค่ะ
ในช่อง YouTube เราสามารถที่จะกำหนด playlist แยกในส่วนของเพลงกับการเกษตรได้หรือไม่
ได้ค่ะคุณสามารถสร้าง playlist แยกสำหรับเพลงและเนื้อหาเกี่ยวกับการเกษตรในช่อง YouTube ของคุณได้โดยการจัดทำ playlist จะช่วยให้ผู้ชมสามารถเลือกดูเนื้อหาที่สนใจได้ง่ายขึ้นและยังช่วยให้ช่องดูมีระเบียบมากขึ้นด้วยการมี playlist แยกสำหรับเพลงจะทำให้คุณสามารถเน้นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาชีวิตในแบบที่สร้างสรรค์และดึงดูดความสนใจได้มากขึ้นค่ะ
ต่อไปนี้จะเป็นตัวอย่างเพลงที่ผมจะเพิ่มเข้ามา แสดงความคิดเห็นเพลง เอ ไอ นี้ทำให้คุณรู้สึกอย่างไร แชร์ความคิดเห็นของคุณด้านล่าง อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามช่องของเราเพื่อรับชมเพลง เอ ไอ เพื่อชีวิตงามสังคมดีสิ่งแวดล้อมร่มรื่นน่าอยู่ใหม่ๆ ที่จะมาเร็วๆนี้
เริ่มต้นจากใจ ฉันจะคือแรงบันดาล ตั้งใจทำดี พัฒนาชีวิตให้สูง เผชิญทุกยาก ต้องมีสติในใจ เดินไปข้างหน้า ไม่หวั่นกลัวอะไร ทางแห่งฉันถ้าเราจะก้าวไปมุ่งมั่นพัฒนาสร้างสวรรค์ความดีมองให้เห็นโลกด้วยปัญญาในใจเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐช่วยโลกให้สดใส การทำดีเริ่มที่ตัวเราทุกความตั้งใจช่วยให้เราก้าวไป จากการเรียนรู้สู่ความเข้าใจ เปิดใจรับฟังสร้างสวรรค์สิ่งใหม่ ทางแห่งฉันถ้าเราจะก้าวไปมุ่งมั่นพัฒนาสร้างสวรรค์ความดีมองให้เห็นโลกด้วยปัญญาในใจเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐช่วยโลกให้สดใส การทำดีเริ่มที่ตัวเราทุกความตั้งใจช่วยให้เราก้าวไป จากการเรียนรู้สู่ความเข้าใจ เปิดใจรับฟังสร้างสวรรค์สิ่งใหม่ ทางแห่งฉันถ้าเราจะก้าวไปมุ่งมั่นพัฒนาสร้างสวรรค์ความดีมองให้เห็นโลกด้วยปัญญาในใจเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐช่วยโลกให้สดใส ฉันทะความหวังไม่สิ้นสุดยิ่งเราทำดียิ่งมีพลังใหม่เดินทางไปด้วยกันทุกคนร่วมใจสร้างโลกที่ดีกว่าให้ทุกคนเห็นใจแห่งฉันถ้าเราจะก้าวไปมุ่งมั่นพัฒนาสร้างสวรรค์ความดีมองให้เห็นโลกด้วยปัญญาในใจเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐช่วยโลกให้สดใสทางแห่งฉัน อยู่ในใจเรา เราจะกลัวเราพัฒนาไปเรื่อยๆสู่ความสำเร็จด้วยปัญญาและใจ สร้างชีวิตใหม่ให้ดีและงดงาม